สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเสนอเมนูหนูหนูนะจ๊ะ หนูนา ผัดนรกแตกจ้า นี่ เครื่องปรุงของเรา ผักหลังบ้าน ตามที่เราชอบ วันนี้ใส่หน่อไม้ดองด้วยจ้า อันนี้พริกแกงตำเองจ้า ขาดไม่ได้เลย หนูนาจากฟาร์มเราเอง สดๆจ้ะ ผักก็ตามที่เราชอบนะจ๊ะ วันนี้จะใส่มะระด้วยจ้ะ ให้มันออกขมๆ หนูนาผัดนรกแตกจ้า วันนี้พ่อครัวจัดให้ หนูนาจากฟาร์มเราเองจ้า สับแบบละเอียด อันนี้ใครสนใจก็
อืม
มาเด้อจ้า ทักมาเด้อจ้า จากฟาร์มเราเอง ตัวใหญ่ๆ ตัวละเป็นโลก็มีเด้อจ้า
มัน
มันแน่นๆ เป็นกับข้าวก็ได้ เป็นกับแกล้มก็ดีจ้า
คั่วให้แห้ง
คั่วให้แห้งเลยจ้ะ ตอนนี้
ไม่มีกลิ่น อืม ชูรส
น้ำปลาผงชูรส ตามที่เราชอบเลยจ้า รสชาติ ที่เราชอบ
น้ำมันหอยนิดหน่อย คลุกให้เข้ากัน
มะเขือพวง
ลูกโดด
ผัดนรกแตก
น้ำตาล
อันนี้ใส่หน่อไม้ดองด้วยนะจ๊ะ ตามด้วยมะระ
ละ สมุนไพร
มะระขี้นก
เอา เนี่ย
ตามด้วยกระชาย
มันไม่มีเสียงเลยโอ้โห
สมุนไพรเน้นๆ เต็มกระทะเลยจ้ะ
เอาตัวเดียวเลย
อันนี้หนูหนึ่งตัวนะจ๊ะ กับสมุนไพรเน้นๆ ไฟใส่กะเพรา เป็นอันเสร็จ อื้อหือ รสชาติจัดจ้าน เสร็จแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟ เสร็จแล้วจ้า ชิม เยี่ยม เสร็จเรียบร้อย